สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้าเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะเนาะ กดติดตามนะจ๊ะเด้อ ผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อีหล้าสิพามากินมะขามฝักใหญ่จ้ะ มะขามฝักยักษ์ แล้วก็มะม่วงจ้ะ มะม่วง จะลองเบิ่งว่ากินปะทะกันมันจะเป็นจั่งใด มันจะแซ่บส่ำใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เอาบ่เว้าหลายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า กินเลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ เทหวดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เทหวดเลยเนาะ บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ มากินมะขามยั่วๆ พี่น้องจ้ะ มะขามกับไอ้มะม่วงดองเนาะจ้ะเนาะ มาลองเบิ่งพี่น้องว่าสิแซ่บขนาดใด กินมะขามเนาะก่อนเนาะจ้ะเนาะ มุมข้างหลังจะแดดอยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ เพราะว่าเป็นมุมหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เย็นดีพี่น้องเอ้ย กินหลังบ้าน กินแบบความฟิน สุดยอด มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันจ้ะ มะม่วงดองจ้ะ มะขามดองกับบักม่วง บ่ผิดนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ขอผิดขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มากินนำกันจ้ะ ฟิน แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี ฟ้าวแฮง ตกเลยพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มากินนำกันนะจ๊ะ จ้า จะใบมะม่วงเลยเนาะ มา มาจ้าพี่น้องจ๋า ฟินมาก อยากให้พี่น้องมากินนำกันนะจ๊ะ มากินมะขามบักม่วงยั่วๆ พี่น้องจ้ะ แซ่บ มะขามดองบักม่วง มากินยั่วๆ พี่น้อง ให้พี่น้องอยากนำจ้ะ ฮ้อนๆ ค่ะ อื้อหือ กินนี่สุดยอดพี่น้อง มาจ้ะ อื้อหือ แซ่บ ฟินกับการกิน อ่ะ พี่น้องมากินกันจ้ะ อื้อหือ อื้อหือ กินมะขามบักม่วงยั่วๆ พี่น้องนะจ๊ะเนาะ อีหล้าบ่ได้กินตากแดดแล้วจ้ะเด้อ เพราะว่ามุมมันไปแดดจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อจ้ะ อื้อหือ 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 แซ่บ ฟิน มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ อื้อหือ อันนี้ถ้วยพริกเกลือจ้ะเด้อ แซ่บหลายจนเลียมือเลยพี่น้องเอ้ย ฟินกับการกิน มากินยั่วพี่น้องจ้ะ บ่ได้กินตากแดดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าสไตล์เอื้อยหล้า กินหันมุมไปหาแดด <laughs> มันก็คือตากแดดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ที่จริงอีหล้าบ่ได้กินตากแดดเด้อจ้ะเด้อ กินยั่วพี่น้องแค่นี้ก็พอก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ แซ่บ